SixtyOne Enduro.
นี่ครับพบกับ SixtyOne Enduro เราจะเอาคลิปนี้เป็นหัวคลิปเลยครับ <laughs> ขี่ไปโม้ไปตายเลยครับวันนี้ มากับแก๊งยุโรปครับ <laughs> นำโดยมิสเตอร์นิวครับ มาร่วมๆ10 กว่าคันนะครับวันนี้ครับ วันนี้ผมใช้ฮัสมา นะครับ CE 300i แล้วครับ พี่ตีใช้เบต้า ตอนนี้เพื่อนใหม่กำลังตามมานะครับ ใหม่บอดิน ข้างบนมีเพียบครับ มิสเตอร์จัสตินนี่เบต้า ดูครับทางเปิดใหม่เอาลงไป โอเค ใช้วิดีโอ โอเค พี่เต้ครับโอ้โหสวยงาม <laughs> ครับนี่ครับ KTM ใช่ครับแก๊สแก๊สครับ ไป เลย อาจารย์ต้อมพี่อู๊ดครับอาจารย์อู๊ดครับอาจารย์ต้อมครับเลย ตีภูเก็ตอยู่ข้างบนครับ กำลัง guideline ให้ไมค์บดินก่อน ให้ไมค์บดินตามมานะครับครับ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ KTM ครับ ฮัดว่าไงฮัดยังข่าววีดเบอร์ไปเดี๋ยวนี้ โอ้ แฮนี่ ลงไว้ก่อนเนาะพี่เต้เนาะ <laughs> ที่จริงถ้าผมไม่เห็นอาจารย์ต้อมเนี่ยผมไม่เห็นนะเนี่ย <laughs> I cannot control my front wheel โอ้เรียบร้อยครับ Are you okay? <laughs> วันนี้รถยุโรปต้องอู้ฝรั่งหน่อย <laughs> โอ้เบย อาจารย์ มาใจก้า พี่นาฏลวดไปบอกอ่ะ ซิกเดย์อย่างมาให้ขนาดเลย เปิ้นขี่ลงขี่ขึ้นเลย ครับ ดูอาจารย์จะเก็บหน่อหรือไม่ครับ <laughs> เอาฮะ ดูครับ ใจเย็นๆครับ มาตัวทีมงานรถฝรั่งมาได้กินเฮดกินเฮิร์ตยังละ เปิ้นมาแวะเก็บครับ <laughs> นาสตอมครับ KTM ครับจะเทสเนินนี้ครับ มาดูโหลดมาแล้วครับ อะไร ที่ดินไป โอ้โห KTM เอาเรื่องครับ ตอนนี้ KTM ไปสูงกว่าใครแล้วครับ เบต้าครับ โอ้โหเบต้าสูงกว่าครับตอนนี้ครับ โอ้ย โอ้โหเรียบร้อย เบต้าไปไกลกว่านะครับตอนนี้ครับ รอบนี้เบต้าอีกคันหนึ่งครับมิสเตอร์จัสติน ก็ต่อ โอ้เบต้าคันนี้ไม่ถึงครับ ฮัสซูนาครับมิสเตอร์แม็กครับ โอ้โหไปครับไปแล้ว โอ้โหไปสูงกว่าเบต้าพี่ตีนะครับโอ้หยุดตรงนั้นเหมือนกันครับ เอาละครับ KTM มิสเตอร์แฮร์รี่ครับ แฮร์รี่โดนอาจารย์อุ๊ดโดนยิงครับ ยิง ฉลามหนุ่ม โอ้โห หมดกันครับฉลามหนุ่มจากสารพีครับ <laughs> เรียบร้อย <laughs> ทิ้งเลยครับ อาจารย์อุ๊ดครับโอ้โห ฮัตกี้ดีที่สุดครับ ไปง่ายๆเลยครับ ของจริงครับ อาจารย์อุ๊ดทำไมขึ้นง่ายจังเลยครับ ฮัตกี้ดีที่สุดครับตอนนี้ครับ
นี่ใช้จังหวะใช้จังหวะ
ตามที่พี่เต้บอกเมื่อกี้
อันนี้ มาเร็วแต่ไม่แรง นี่มวยจังหวะ
มวยจังหวะ
มวยจังหวะครับ
จัสติน ไม่น่ารอดแล้ว เสียจังหวะตรงนี้ เบต้าเอ็กเคนเนอร์ตามมาทันแล้วครับ <laughs> พวกเราก็ยังอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> พี่เต้ <laughs> นี่ครับ มิสเตอร์นิวครับ ชายครับ พี่จอร์ดนะครับ <laughs> หลอดแล้วเว้ย โอ้โหเบต้าไม่บอดี้ครับ โอ้มันร้ายเว้ย โอ้โห มันลบกดแรงโน้มถ่วงของโลกได้ไงเนี่ย <laughs> โอ้โหเบต้าคันนี้ร้ายกาจมากครับ นำโดยมิสเตอร์นิว นักบินแฮร์รี่พี่นัท <laughs> จานอูดพี่เต้ จัสตินนายบดิน จอร์ดนะฮะ จานต้อสีเกตแล้วก็ชายนะครับ ผมซิกติวันครับรวมแล้วเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13หมูป่า <laughs> ฝนตกแล้วครับวันนี้ครับ13หมูป่าเรียบร้อยเลย ฝนตกครับตอนนี้ครับ โอเคครับ เย้ โอ้สวยงามเว้ย ใช่ นี่ ชูงดีกว่า <laughs> ไม่ไว้ใจครับ <laughs> เน้นชัวร์ครับ <laughs> คุณขวางผมอยู่ Accident a little bit because not storm วางไว้ <laughs> โอ้โห ไม่ขี่ลงเหมือนพัสวนาเลย <laughs> เฮ้ยเบต้าเฮ้ยหัวถูแล้วเว้ย โอ้ เบต้าให้ไวหน่อย โอ้ เขาขี่ลงกันหมด <laughs> อาจารย์ยังสไลเดอร์ครับ ใช่เหรอ นี่เขาขี่ลงกันหมดนะครับมาดูเบต้าจูงลงเหมือนเด็กน้อยนะครับ <laughs> โอเคเยี่ยมมากครับพี่ใหม่ <laughs> เน้นปลอดภัย อะไรมันไวจังวะ <laughs> อะไรอ่ะโอ้โหไวจังเลย โดน เอาเบต้าโดนแก๊สแก๊สกินแล้ว โอ้ง่ายๆเลยครับ <laughs> โอ้โห โโห โอ้สุดยอด Good เรามาดูเรื่องราวของ Beta Extender 300 กันนะครับ ที่ใหม่บอดินนี่ครับ กับทางลื่นๆ หัวถูกันไปหลายครั้งแล้วครับวันนี้ครับ <laughs> ขากลับแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีเห็ดนะครับ <laughs> มากับฝรั่งเก็บเห็ดไม่ได้ครับ <laughs> วันนี้กินพิซซ่าครับ <laughs> แกงเห็ดไม่ได้ โอ้โห มิสเตอร์เนลครับ เอ้ย <laughs> เอาอีกแล้วเว้ย คอภาพมาตั้งเพ เยอะ thank you นี่ติง ดื้อหน่อยว่า ปืน เจสุตินบาเด เจสุตินบาเดแปลว่าขอบคุณมาก เจสุตินบาเดภาษาสวีเดนรถฮัตโซนะ